สวัสดีครับ กับผมนาย Rakcharb สมเกตลิน เลขที่ 11 วันนี้จะมานำเสนอคลิปวิดีโอเรื่องกติกาการว่ายน้ำของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ กีฬาว่ายน้ำนะครับ กีฬาว่ายน้ำคือการใช้ร่างกายทั้งหมดเคลื่อนไหวในน้ำเพื่อการแข่งขันหรือการออกกำลังกาย ซึ่งมีท่าว่ายน้ำหลักอยู่ 4 ท่าด้วยกันนะครับ ได้แก่ 1. ท่าฟรีสไตล์ 2. ท่ากรรเชียง 3. ท่ากบ และ 4 ท่าผีเสื้อนะครับ การแข่งขันว่ายน้ำเป็นกีฬาระดับโอลิมปิก ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและหัวใจ ช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ และลดแรงกระแทกต่อข้อต่อนะครับ ประเภทของการแข่งขันว่ายน้ำของแต่ละท่า ก็จะมีประกอบบนคลิปวิดีโอเลยครับ ความสำคัญของกีฬาว่ายน้ำนะครับ ความสำคัญของกีฬาว่ายน้ำคือ การเป็นกีฬาที่ส่งเสริมสุขภาพกายและใจอย่างรอบด้าน ทั้งความเสริมสร้างกล้ามเนื้อและระบบหายใจ และปอดให้แข็งแรง และช่วยเผาผลาญแคลอรี่และควบคุมความหนัก การลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของข้อต่อเนื่องจากแรงกระแทกต่ำ ไปจนถึงการช่วยผ่อนคลายความเครียด บรรเทาอาการซึมเศร้า และเสริมบุคลิกภาพที่ดีนะครับ กฎและกติกาว่ายน้ำนะครับ หลักการทั่วไปของกฎกติกาการว่ายน้ำนะครับ การแข่งขันว่ายน้ำจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อน เพื่อให้นักกีฬาทุกคนได้เปรียบเสียเปรียบเท่ากันนะครับ โดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้ และจะมีหัวข้อหลักอยู่ 3 หัวข้อนะครับ คือ 1. การออกตัว 2. การว่าย และ 3. การกลับตัวนะครับ และภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นตัวอย่างสระว่ายน้ำที่ใช้การแข่งขันและเส้นต่างๆนะครับ ประโยชน์จากการว่ายน้ำ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและหัวใจ เผาผลาญแคลอรี่และควบคุมน้ำหนัก ลดแรงกระแทกต่อข้อต่อ เสริมความยืดหยุ่นและสมดุล สุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เสริมความแข็งแรงของปอดครับ